ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหนิงก็จะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ มารู้จักวิธีการ โพสต์ขายสินค้าใน Marketplace นะคะ วิธีการ ลงสินค้าใน Marketplace นะคะ มีวิธีการทำยังไงนะคะทำได้ง่าย ๆนะคะ ค่ะเดี๋ยวหนิงจะพาเพื่อนๆไปดูกันนะคะ ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูวิธีทำกันนะคะหนิงขอรบกวนเพื่อนๆนะคะ คนที่ยังไม่กดติดตามช่อง ช่วยกดติดตามช่องให้หนิงด้วยนะคะ ค่ะเริ่มแรกเลยนะคะ เราก็จะเข้าไปที่ในFacebook นะคะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะใน Facebook นี้นะคะ เราก็จะมีไอคอนอยู่ด้านบนนะคะ เป็นรูปบ้านนะคะ หรือว่าบางโทรศัพท์บางยี่ห้ออาจจะอยู่ด้านล่างนะคะ เพื่อนๆลองหาดูนะคะรูปบ้านตรง นี้นะคะ ก็กดเข้าไปค่ะ จากนั้นนะคะเราก็คลิกตรงคำว่าขายค่ะ แล้วก็เลือกตรงคำว่าสินค้าค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเพิ่มรูปภาพนะคะ ก็คือรูปภาพที่เรา จะนำมาแสดงนะคะ เขาให้เพิ่มได้ประมาณ 10 รูปนะคะหนิงก็แนะนำให้เพื่อนๆเลือกประมาณ 3 รูปนะคะกำลังดีนะคะ ก็เลือก รูปภาพลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็กดที่ถัดไปค่ะ ก็จะได้รูปภาพเรียบร้อย จากนั้นเราก็จะตั้งชื่อนะคะ สำหรับการตั้งชื่อของสินค้านะคะหนิงก็แนะนำว่าควรตั้งชื่อให้มัน ดึงดูดใจน่าสนใจนะคะ อาจจะเป็น ลดล้างสต็อกนะคะ หรือว่า ลดสุดๆนะคะ คุ้มมากด่วนจำนวนจำกัดอะไรอย่างนี้นะคะ เพื่อที่จะให้คน มองปุ๊บอยากที่จะคลิกเข้ามาเลยนะคะอันนี้หนึ่งก็เขียนว่าลดแรงนะคะ ด่วนจำนวนจำกัดอย่างนี้นะคะ ชั้นวางทีวีนะคะ จะเพิ่มไอคอนลงไปอีกก็ได้นะคะ เมื่อตั้งชื่อแล้วนะคะ ก็ใส่ราคานะคะ ราคาที่เรากำหนดไว้นะคะ หมวดหมู่นะคะ ก็ดูว่า สินค้าที่เราโพสต์เป็นเกี่ยวกับอะไรนะคะ อย่างของหนิงก็จะเป็นเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์นะคะ เพราะว่าเป็นชั้นวางทีวีนะคะ ก็เป็นเฟอร์นิเจอร์ สภาพใหม่นะคะ แบรนด์ถ้ามีก็ใส่ไปนะคะ ถ้าวัสดุเป็นแบบไหนนะคะ ก็เป็น ไม้นะคะ ตำแหน่งที่ตั้งตรงนี้คือ ให้เพื่อนๆเลือกว่าเพื่อนๆอยาก ร้านอยู่ที่ตรงไหนนะคะ อยากที่จะขายในจังหวัดไหนให้เขามองเห็นสินค้าของเรานะคะ ตำแหน่งที่ตั้งของเราอยู่ที่ไหนนะคะ นี่ก็จะใส่ไปเป็น เพชรบูรณ์ละกันนะคะ เทศบาลเมืองเพชรบูรณ์นะคะ กดใช้นะคะ ทีนี้ก็ใส่คำอธิบายนะคะ ก็คือคำอธิบายของสินค้านะคะ ว่ามีอะไรบ้างเป็นยังไงบ้างนะคะ อย่างเช่น ชั้นวางทีวีนะคะ ก็จะเป็นพวกขนาดนะคะ ผลิตจากไม้อะไรอะไรอย่างนี้นะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ เมื่อใส่รายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีแท็กตรงนี้คือ คนที่มาค้นหาสินค้าของเราเจอสินค้าของเราได้ง่ายขึ้นนะคะ อย่างเราจะใส่คำว่า ชั้นวางทีวีหรือจะเป็น ชั้นวางทีวี ไม้ ชั้นวางโทรทัศน์อย่างนี้นะคะ คือเป็น ใส่ไว้เยอะๆก็ดีนะคะ เป็นคำที่ คิดว่า ผู้คนนะคะมาค้นหารายการของเราได้พบนะคะ มีจำนวนใส่ได้จำกัดก็คือ 20 แพ็คด้วยกันนะคะ เสร็จแล้วเมื่อเราใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวอื่นก็ไม่จำเป็นต้อง ไปตั้งค่านะคะ เมื่อใส่เรียบร้อยแล้วตรวจสอบความเรียบร้อยนะคะ เราก็ คลิกตรงคำว่าถัดไปค่ะ จากนั้นนะคะเราจะลงประกาศไว้ตรงไหนบ้างนะคะนี่ก็จะอยู่ที่ MarketPlace นะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ ลงประกาศที่ MarketPlace จะดีอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือว่าสามารถลงไปในกลุ่มต่างๆได้ด้วยนะคะ กลุ่มต่างๆนี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถจะไป เข้าร่วม ขอเข้าร่วมไว้เยอะๆเลยก็ดีนะคะ เพราะว่าเวลาลงประกาศนะคะใน MarketPlace เราก็จะสามารถลงประกาศในกลุ่มต่างๆได้ด้วยนะคะ ทีนี้หนิงก็ลงประกาศในกลุ่มด้วยนะคะ การลงประกาศในกลุ่มก็ต้องดูด้วยนะคะว่าเป็นสินค้าเกี่ยวกับอะไรนะคะ อย่างของหนิงเป็นเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์นะคะ ถ้าจะขายกับแม่และเด็กได้ไหมนะคะ ถ้าไม่ได้เกี่ยวก็เราก็ไม่ลงอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะลงขายเฉพาะกลุ่มที่ เกี่ยวกับ สินค้าของเรานะคะ เมื่อเราลงเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กดตรงคำว่าเผยแพร่ค่ะ ทีนี้นะคะ เราก็รอ MarketPlace เขา ตรวจสอบพิจารณานะคะ สักประมาณ ไม่นานนะคะ เมื่อเขาพิจารณาเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นให้เราว่ากำลังซื้อขายนะคะ เท่านี้นะคะ สินค้าของเราก็จะสามารถมองเห็นใน Marketplace ได้เรียบร้อยนะคะ ก็ไม่ยากเลยนะคะ เพื่อนๆก็ลอง ทำดูนะคะ เพื่อนๆคนไหนมีคำถามหรือข้อสงสัยก็สามารถ ฝากไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ